เป็นไปได้นะคะว่า ทางมีมี่เนี่ย เขายังไม่เชื่อม นักเรียนเข้าจนถึงอาจจะแบบจนถึงวันเปิดเรียนนะคะ แต่เดี๋ยวครูดาจะให้พรุ่งนี้นะคะ จะขอให้เขาเปิดให้ นะคะ มีความเป็นไปได้ เพราะเขายังไม่เปิดให้นักเรียน ซึ่งคอร์สสองนะคะ นักเรียนก็ที่ลงทะเบียนคอร์สสองก็จะขึ้น เลขอ่าคอร์สสองก็กดสองเลย คนที่สามลงคอร์สสามก็กดสามเลย แต่เพราะความที่ครูดาเป็นครูก็เลยจะมีทั้งทุกอย่างทั้งสองคอร์สนะคะ และทีนี้เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมี ในมือถือเราก็จะกดตรงคำว่า áfangar นะคะ พอเรากดตรงนี้ปั๊บมันจะขึ้นนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็เลือกเลย แล้วมันก็จะมีเครื่องหมายแบบนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือ ให้กดตรง F นี่นะคะ F นี่ ก็คือเป็นเครื่องหมายกระเป๋า นะคะจำไว้นะคะ เครื่องหมายกระเป๋า นักเรียนก็จะเจอ คลาสเรียนเลยนะคะ ก็จะเจอสัปดาห์ที่หนึ่ง จะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะได้ใส่บทเรียนไว้ให้นักเรียนแล้ว พอกดปั๊บ บทเรียนก็จะขึ้นเลยนะคะ นักเรียนก็สามารถเรียนได้เลย
B L
ซึ่งข้อที่สองเนี่ยนะคะ เราจะเน้นการออกเสียงผสมนะ
Blása Blá Blóm.
ความแตกต่างของ อินนาเนี่ยค่อนข้างจะ ใช้งานยากหน่อย เพราะว่าเราไม่สามารถใส่ภาษาไทยตรงนี้ได้เลย แต่ว่านักเรียนที่เรียนกับครูดามาแล้วนะคะ ก็ส่วนมากแล้วทุกคนน่ะก็ได้เรียนใน Moodle มาแล้วนะคะ เกือบทุกคน ก็จะรู้ว่า framburður ก็คือการออกเสียง และเดี๋ยวครูจะส่ง นะคะรายละเอียดไปให้อีกทีหนึ่งว่าแต่ละอย่างเนี่ยเรียกว่าอะไร นะคะนักเรียนก็กดเข้ามาเรียนอย่างเดียว
Sögur fyrir svefninn
อันนี้ก็จะเป็น
leiðir unga hlustendur inn í jákvæðan og uppbyggilegan ævintýraheim.
ทุกอย่างจะเชื่อมกับ YouTube นะคะแต่นักเรียนไม่สามารถ
Og þaðan
เข้าไปใน YouTube ได้เลยนะ
inn í drauma.
Sofa.
นักเรียนจะต้อง
วิดีโอนี้นะคะเรามาเรียน
เข้าในผ่านอินนานะคะ เพื่อที่จะให้ชั่วโมงเรียนขึ้นนะคะ อย่างที่เห็นลิงก์จะเชื่อมกันหมดเลยนะคะ กับ YouTube แต่ว่านักเรียนต้องเข้ากับอินนา นี่คือสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะของคอร์สที่สอง ซึ่งเราก็ ใส่บทเรียนไว้ให้นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ทีนี้ อย่าลืมนะคะ ว่าตรงนี้สำคัญนักเรียนต้องดูมาด้วย เพราะว่าเราต้องเราจะต้องมาเจอกัน กับครูดาเนี่ยอาทิตย์ละครั้งเพื่อที่จะสรุปบทเรียนเหล่านี้นะคะแล้วครูเอลินเนี่ยจะนำนักเรียนนะคะสรุปตรงนี้เพื่อให้นักเรียนรู้ว่าหนังสือที่มีมี่ใช้สอนมีอะไรด้วย นะคะ เพราะว่าเวลานักเรียนไปสอบก็จะได้รู้ว่า แนวข้อสอบจะออกมาแบบไหนนะ ส่วนของคอร์สที่สามก็เหมือนกัน นะคะนักเรียนก็เข้าไปได้เลยของคอร์สที่สาม ก็ให้กดตรงกระเป๋าเหมือนกันนะคะเมื่อเข้าไปแล้วก็คือ Auffanger เพราะว่าในมือถือเนี่ยมันไม่เหมือนในคอม ก็ปรากฏ Auffanger เสร็จก็ให้กดตรงแอปนี้นะคะครูก็จะใส่บทเรียนไว้ให้แล้ว ครูดาลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่า เราเนี่ยนะคะมีมี่เนี่ยจะให้แค่สิบสัปดาห์ นะคะก็คือหกสิบคาบ ก็คือสี่สิบชั่วโมง แต่เราเนี่ยให้นักเรียนนะคะสองสัปดาห์ฟรี นะคะ ซึ่งก็เท่ากับสิบสองสัปดาห์ แต่ว่าสองสัปดาห์ที่เราให้เนี่ยจะไม่มีชั่วโมงให้นะคะ เราแค่ให้นักเรียนเข้าไปเรียนฟรีนะ